หมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของไอ้ PCO หรือ Polycystic Ovary นะฮะก็คือคนไข้เนี่ยเขาจริงๆเขาตั้งใจจะมารักษาเรื่องมีลูกยากนะฮะตอนนี้แบบเอิญเขา มาดูทดสอบก่อนพอเรามาดูจริงๆ Day 12 ปกติไข่ตก Day 14 ใช่ไหมแต่คนไข้คนนี้เนี่ย จะมีประวัติของเมนเขาไม่ใช่30 วันหรือ 28 วันเหมือนคนทั่วไปเราก็ดูทดสอบไปรังไข่ก็จะเป็นแบบรวงผึ้ง แต่ก็ไม่ถึงกับมากมายแบบคนที่เป็นรวงผึ้งแบบ PCOS หรือ Polycystic Ovarian Syndrome พวกนั้นเนี่ยมันจะมีไข่ใบเล็กๆเยอะแยะไปหมดแต่ว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็ต้องเขียนเป็นแบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วคนทั่วๆไปก็มีรังไข่ที่เป็นแบบรวงผึ้งเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันอยู่ขอบเนี่ย 15% เราเรียกว่า Polycystic Ovary แต่ว่าถ้าเกิดเป็นซินโดรมเนี่ยมันจะมีกลุ่มอาการนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยจะไปเรียกเป็นกลุ่มอาการไม่ได้หรือเป็นเรียกเป็นโรคก็ไม่ได้ disease ก็ไม่ได้เช่น มีอ้วน นะอ้วนตุ๊ แล้วก็มีไขมันออกมาที่หน้ามีขนดกมีสิวแบบ เป็นสิวแบบ หน้า ใหญ่ๆหน่อยนะขนดกแล้วก็ ไข่ไม่ตก นะไข่ไม่ตก เป็นลักษณะสำคัญของคนไข้พวกนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็น polycystic ovary หรือว่าไข่ที่มีไข่แบบรวงผึ้งธรรมดาก็จะไม่ต้องมีลักษณะ 7 อย่างที่บอกนะ คนไข้พวกนี้เนี่ย เวลาเรานัดมาดูทัศน์ผ่าทางช่องคลอดเนี่ยคนไข้มักจะมีลูกยาก นะคนที่แต่งงานมานานพอสมควรแล้วก็ กำลังไปรักษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพอดีเกิดโควิดก็เลย ไม่สะดวกก็เลยมาดูทัศน์ว่ามีไข่ไหม ไข่จะตกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้ก็ปรากฏว่าไม่มีไข่นะฮะทั้งๆที่เป็น day 12 แต่เราก็ดูอีกสักอาทิตย์หนึ่งไข่มันจะค่อยๆโตได้เหมือนกันนะ คนที่เป็น polycystic ovary นะ โตได้นะ โดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่า 30 คนที่อายุ30 กว่า 34 หรืออะไรเงี้ย นะ คนไข้ที่เป็น PCOS หรือ Polycystic Ovary Syndrome เนี่ย จริงๆก็ รักษาได้นะฮะก็คือไปโรงเรียนแพทย์ กระตุ้นไข่ หรือว่าทำเด็กหลอดแก้วได้ถ้าเป็นแบบ ครบสูตรอะนะครบไอ้ลักษณะที่บอกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเรากระตุ้นไข่มักจะได้ไข่เยอะแล้วก็มักจะทำเป็นเด็กหลอดแก้วเนี่ย ก็เป็นลักษณะที่เหมาะสมนะเป็นลักษณะเหมาะสมแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าเขามีกลุ่มเป็นกลุ่มอาการ จริงหรือไม่นะหรือว่าเป็นแค่รังไข่ธรรมดาที่มัน ลักษณะเป็นไข่เล็กๆอยู่เยอะอะไรเงี้ยนะว่ามีไข่บางส่วนโตขึ้นมาไหมไข่ใบเล็กๆก็ช่างมัน ไข่ที่จะตกได้ก็ต้องประมาณ 18 มิลถึง 22 มิลอะไรประมาณนี้คนนี้ก็ไข่ไปเล็กๆประมาณ 8 มิล 6 มิล นะฮะ เต็มหลายฟลายเยอะๆใช้การติดตามดีกว่าไข่ไม่โตเราก็คงต้องกระตุ้นให้เมนมาแล้วค่อยกระตุ้นไข่ การรักษาก็อาจจะกินยาคุมไปสักเดือนหนึ่งก็ได้นะหลังจากที่เมนมานะพอดี ถ้าเมนมาแล้วเราอาจจะอยู่ในช่วงปีใหม่ก็กระตุ้นไม่ค่อยสะดวก ก็เลยคิดว่า อาจจะให้กินยาคุมไปเดือนหนึ่งยาคุมนี่จะรักษาโรคพวก PCOS ได้ดีด้วยนะเป็นตัวหนึ่งนะยาถือเป็นยาคุมแต่ว่า มีผลในเรื่องของการรักษา เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกยาคุม แต่เราก็ควรจะเลือกยาคุมที่เหมาะสม กับการรักษา